สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ごばん線ドアが閉まります。ご注意ください。
คุณผู้ชมครับ อาคารมารุโนอุจิของสถานีรถไฟ Tokyo ได้รับการอนุรักษ์และบูรณะแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสอง ส่วนหน้าของอาคารซึ่งเป็นอิฐสีแดงและเป็นสัญลักษณ์ของสถานีได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับประวัติศาสตร์และความยิ่งใหญ่ของตัวอาคารที่มีอายุเกือบร้อยปี ตัวโรงแรมนั้นเป็นโรงแรมเพียงแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ในจุดที่มีความสำคัญของญี่ปุ่น การตกแต่งภายในเป็นในสไตล์ยุโรปคลาสสิกและดูภูมิฐานผสมผสานกับความงดงามของอาคารมารุโนอุจิ ติดตามมุมที่แปลกและแตกต่างกว่าไทยกับ Tokyo เที่ยวด้วยรถไฟสายเดียวตอน Tokyo คึกคักแห่งผู้คน
คุณผู้ชมครับเรามาสำรวจ Tokyo ต่อเนื่องกันที่สถานีรถไฟ Tokyo แล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับแต่ว่าวันนี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับรอบๆนี้ก็คือฝั่ง มารุโนอุจินะครับที่สถานีรถไฟ Tokyo จะมีสองฝั่งก็คือฝั่งเยสุกับมีฝั่งมารุโนอุจินะครับก็คือฝั่งนี้จะเป็นที่ตั้งของอาคารสำนักงานอาคารใหญ่ๆสูงๆมากมายแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่ามันช่าง contrast หรือว่าช่าง ขัดแย้งกับความสวยงามของอาคารที่ทำการของสถานีรถไฟแห่งกรุง Tokyo ซึ่งที่นี่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ยังคงสวยงามกันอยู่นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่า น่าที่จะชื่นชมน่าที่จะอนุรักษ์นะครับทีนี้ ในเมื่อฝนตก ฝั่งนู้นมี Tokyo อินเตอร์เนชั่นแนลฟอรัมฝั่งนี้มีอาคารสำนักงานทางนู้นไปพระราชวังเอ่ออิมพีเรียล ฝนตกครับทำไงได้ก็ตัดสินใจในการที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่าจุดที่เราจะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเป็นจุดที่อยู่ในเป้าหมายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ มาเร็วไปนิดนึงแต่ไม่มีอะไรเสียหายครับเพราะว่าการเป็นนักเดินทางอย่าไปมองแค่เป้าหมายแต่เพียงอย่างเดียวให้มองระหว่างทางด้วยและทุกอย่างสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็มาที่มารุโนอุจิ North Entrance นะครับ สถานี เจ อาร์ นี่คือความสวยงามของสถานีรถไฟ Tokyo แห่งนี้ ทีนี้ มันน่าสนใจตรงไหนครับ ในตัวสถานีที่นี่เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ เราเดินทางมาด้วยสายยามาโนเตะไลน์ เราก็สามารถที่จะมีชีวิต ในการที่จะไปจุดต่างๆที่นี่ได้ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้จะบอกว่าอะไรครับในสถานีรถไฟ Tokyo ซึ่งมีผู้เข้าออกในแต่ละวันเนี่ยจำนวนไม่น้อย มันสามารถได้เห็นวงจรธุรกิจมากมายอยู่เต็มไปหมดข้างล่างครับนี่เราเข้ามาที่ชั้นหนึ่ง มันจะมี basement ก็คือใต้ดินหนึ่งใต้ดินสองลงไปอีกหลากหลายชั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมลงไปดูนะครับว่า ข้างล่าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ที่แน่ๆก็คือว่ามีถนนแห่งสาย ถนนสายราเมง แม่นำกว่าแปดร้านดังเข้ามารวมตัวกันที่นี่ มี ร้านขาย ขนมอร่อยซึ่งมีชื่อเสียงที่สุด ไม่ต่ำกว่า สี่สิบร้าน มารวมตัวอยู่ร้านเดียว แล้วก็ มีถนนแห่งอนิเมะ เรียกว่าเป็น character การ์ตูนดีกว่าไหม เป็น character การ์ตูนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหกตัวนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบหกตัว ที่มาให้ เอ่อให้หนูๆให้น้องๆได้มีโอกาสได้สัมผัส โอ้อย่าลืมนะครับที่นี่ ชิดซ้ายคือหยุดนิ่งทางขวาคือเดิน มันมันไม่ต้องท่องมันไม่ต้องจำแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่ คนที่นี่เขาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจ เป็นอย่างดีแล้วเราเองก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เขาเป็นในสิ่งที่เขาทำด้วย โอเคพอเราลงมาด้านล่างปุ๊บ ข้างบนเนี่ยคือตรงกลางคือชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงไปยังสถานี รถไฟ เจ อาร์ หรือว่ารถไฟบนดินในหลากหลายรูปแบบแต่พอมาข้างล่างครับ ครั้งที่แล้วที่เราให้ดูเราให้ดูข้างบนใช่ไหมครับที่มีขนมมีอาหารมีของฝากในแบบที่คนเมืองจะไปต่างจังหวัดก็จะแบบนั้นแต่ทีนี้คนที่อยู่ในในตัวเมือง อยากจะได้อะไรซึ่งเป็นความสวยงามของชีวิตก็ต้องมาสรรหาที่นี่อย่างที่บอกครับถนนสายราเมงถนนสายขนมหวานถนนสายอนิเมะหรือว่าของเล่นเด็กๆอยู่แถวนี้ มันไม่ธรรมดาครับ นี่เดี๋ยวนี้ก็มีการโชว์ Made in Tokyo แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเราไปทั่วโลกเนี่ย ของฝากเนี่ย เรามักจะเห็นเป็นของฝากที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่สิ เวลาเราไปทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าของฝากจากที่ไหนที่ไหนก็มักจะ Made in China แต่กับที่นี่โชว์เลย Made in Tokyo ถ้าเขาคนคงคอนเซปต์ของ ร้านที่อยู่ในนี้ทั้งหมดว่าเป็นของญี่ปุ่น ผมว่า มันก็เป็นจุดขายที่น่าสนใจนะครับ เอาละอันนี้ก็คือ เวิร์กแรก ที่ อยากจะให้ได้เห็น เราเดินอยู่ที่ใต้ดินนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับ บนดินเมื่อสักครู่ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่าง เจ อาร์ แต่ว่าณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเชื่อมที่ของรถไฟใต้ดิน แต่ว่าอยู่ใน สถานี Tokyo เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้จุดข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เป็น อาหารละ คราวที่แล้วผมมาผมมีโอกาสเจอ ร้านอาหารไทยอยู่แถวนี้ แต่ว่าเป็นไทยในลักษณะของ International ไทย นี่เลย อาหารไทยครับ Mango Tree Kitchen กะเพรา มีข้าวผัดกะเพรา ข้าวแกงเขียวหวาน มีก๋วยเตี๋ยว มีทั้งในแบบที่กินสด สั่งในเบนโตะ แล้วก็ ซื้อกลับบ้านด้วย ว้าว ก็คงเป็นแบรนด์ลูกของ Mango Tree เป็นกะเพราใช่แล้ว ถ้าหากใครเคยดูทีวีแชมเปี้ยน จะเคยได้เห็นนะครับว่า เบนโตะเขามีการประกวดด้วย ว่าแบบไหนที่ไหนมีเบนโตะที่ดีที่สุด โอ้โห กล่องละอันนี้ขายดีเป็นลำดับสอง ขายดีเป็นลำดับหนึ่ง หนึ่งพันเยน สามารถใช้บัตร ซุยกะแบบนี้บัตรเติมเงิน ใครที่มากินที่นี่นะครับ ให้ได้รู้เลยว่าปิ้งย่างเนี่ยไก่ ส่วนใหญ่เลยนะครับ เป็น frozen หรือว่ามีการทำกึ่งสำเร็จมาจากเมืองไทย แล้วก็มากริล มามาเวฟมาทำร้อนแถวนี้ คนคึกคักดีนะครับในบรรยากาศในช่วงนี้ สลัด อันนี้ก็คือกลุ่มของเบนโตะ ให้ได้เห็นถึงความสวยงาม อันนี้มากิ พวกข้าวห่อ ข้าวปั้น หรือท่านไหนที่สนใจ อยากจะรับประทานดงบุริ ก็คือข้าวเป็นจาน ดงบุริแบบนี้ มุมนี้เป็นมุมที่เป็น ขนมที่ รับมาจากทาง ฝรั่งเศสแต่ว่าผมว่าได้ถูกแปลงสัญชาติกลายเป็นญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าใครที่รู้อาหารเนี่ยคือผมมีความรู้สึกว่าขนมหน้าตาแบบนี้ มันไม่ใช่ขนม ของ ฝรั่งอีกต่อไปอ่ะมันเป็นขนมของฝรั่งเอ่อของญี่ปุ่นละและแถวนี้เป็นขนมอบที่ผสมผสาน หลายๆชาติ มาการอง เอาเป็นว่า วันนี้ เราเดินมารวดเดียวตั้งแต่ด้านหน้าสถานีรถไฟ Tokyo ให้ได้เห็น จนมาถึงจุดที่เต็มไปด้วยอาหารของฝากของที่ระลึก ซึ่ง ขอยืนยันนะครับว่าถ้าหากมีเวลาเราอยากให้คุณมาที่ สถานีรถไฟ Tokyo เพื่อสัมผัสสิ่งต่างๆที่เราได้นำเสนอไปครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย กาสโต เวิลด์ทัวร์ ศูนย์สอง ห้าสี่สอง สี่ศูนย์สี่ศูนย์